สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
อืมแซ่บได้ยุบก่อนสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้ทุกคนเด้อมากินส้มพี่น้องโดยสัวบักม่วงเนาะพี่น้องเนาะ
น้องกิ้งสบายดีกันดีล่ะ
สบายดีงามๆก่อน
เอ้ยลูกไปนั่งเบื้องนั่นที่เบื้องเจ้า
นะพี่มาเจ้าหันกินบ่ได้เด้อเจ้าหันเผ็ดได้ลูกเอ้ยบักม่วงเจ้าใส่แม่เอาไว้ให้เด้อยู่ไสฮะบักม่วงอีดา
น้องกิ้งกินบ่ได้นะ ฮะ
แม่เอาไว้ยาเพิ่น
เอากิน
โอ้ยสมาสิกินเดี๋ยวบัดนี้โตไปเอาของอีดาต้มแม่ป้าไว้ไปลูกไปมันเผ็ดไปไปคุณหูไว้
นี่เอากินตามตาลพี่เอา
อืมไปไว้ไปเอาบักม่วงมาพานใส่ไปเอาม่วงจนมาพานใส่บ่แม่นว่าบ่จงให้เพิ่นนะพี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่มักกินก็เห็นแดงๆเพิ่นมักเนาะเฮ้ยอืมขึ้นแต่ลำหน้าพี่น้องเอ้ยล้างมือล้างมือ <laughs> พอมาเด้อส้มบักม่วงโอ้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 เอาตัวนี้เอาบ่ถือพริกปานใดอะพี่เดี๋ยวอืมโอ้ยเบิ่งแหน่เฮ้ยตัวนี้
เราใส่น้ำปลาอะไร
อืม
กันในสดก่อนกินข้าวเลย
ก่อนกินข้าวพี่น้องเอ้ยไปเอาตัวอีแม่เอาไว้ให้ไปลูกไปคนหนูไว้ตัวมันบ่ถือพริกเนาะ
เอาเบือง
เออเอาบ่วงไปตักเอาเนาะไปเอ้ยเผ็ดหลายกินสู่อากาศหนาว
เดี๋ยวหมกินนะคิงหมกินอ่ะ
พี่ดามาเด้อพี่น้องเพิ่น <laughs> น้องน้ำขิงเอาไว้ให้เพิ่นอยู่ไดเพิ่นหาบ่กินเนาะเพิ่นมักกินเพิ่นมักกินเผ็ดคือแม่ ไปกินน้ำไปมานี่ไปไป กินน้ำน้ำพอใหญ่ไปไป
อืม ไปลูก
เย็นได้เนาะพี่น้อง แต่มันหนาวมันเย็นได้ด้วยอยากเผ็ดๆโอ้ ว่าเขาจะไปเอาเพิ่มมาให้เพิ่นเนาะ
อืม
อีกตัวเพิ่ม แม่ไปเอามาให้
เอาอันใหม่เอาอันใหม่ เอามันไปตันมาจาก
มันมีแนวปลาเข้าไปหรือว่าสิอันนั้นนี่ล่ะบ่
อย่างอ่ะสิ
อุ้ยบักพริกเออ
โอ้ ยจะมาใส่ดูกินอาจจะเด้อเอ้ยเบิ่งแน่เฮ้ย
อืม อืม
บ่ได้มียาอันพี่น้องเอ้ยน้องน้ำพิงหั่น เอาลูกเอ้ย
อืม
กินตัวนี้เด้อเจ้าเด้อ เห็นบ่ นี่แจ่วเจ้านี่ ยายตำบ่ได้ใส่พริกให้ดะ อืม
เออไหวไหว อืมพอ
อืม
พอ
พี่พอมากินช่องคำเป็นไง ขอดื่มเอาน้ำปลาไหมจ๊ะ สวงเลยนะเนาะพี่น้องเนาะ
จะสิให้แล้ว
กินก่อนกินข้าวอีก ตำสีแดงแน่
แน่ แน่
ไปเอาน้ำพอใหญ่ไหม เอาหยังน้ำบ่ ไม่เอาน้ำให้ดู เจ๊น้ำตาลเจ๊น้ำตาล
เออ เก่งบ่ เก่งบ่น่ะ โอ้ เผ็ดบ่ หึ อีหลาสิกินเผ็ดหลายเด้อบางทีเดี๋ยว พ่อแม่ป้าลุงสิหาย พ่อแม่บอกนี่บ่มีฟัง อืม
อะไรวะ
โอ้ไผว่าไผว่าไผว่า เด้อ พ่อแม่ป้าลุงบ่ให้ดอก
ไปกินหมักองุ่น
พ่อแม่ป้าลุงบ่ให้ดอก
ไปกินหมักองุ่นอีดาปะ
โอ้บ่ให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 ้
มามาตีมา
บ่ให้บ่ให้ อืมบ่ให้บ่ให้ บอก
สีดามาแล้วเนาะ
บอกว่าพ่อแม่ป้าลุงสิให้เพิ่นก็เบ้ว่าซะ
นั่นมาน้ำมา แช่น้ำตาลเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวดูนะ กินหมักแตงบ่ โดยไปหาเบิ่งเบิ่ง มีบ่ ไป อืมไปหาเบิ่งโลด แสบท้องอะ
แซ่บนะ ทำเผ็ดร้ายเธอเผ็ดร้ายครับ
มันจังสวงอะ
พออะไรครับเผ็ด
จนเกาหัวว่ะ สองคนเนาะ น้องน้ำคิงไปสอบบักแตงนี่คืออะไร โอ้ยพอกันนะขอกระเพชร ไปปิดให้ดุนะไปเฮ้ยไป ไปดู
ไทย ไทย มันยังเนาะอยู่บ่กินดอก โอ้มังนี่เรื่องเนี่ยโอ้มังนี่เน่าเนาะ ยังนี่มากินมันเนาะ น้องขี้หญิง โดยที่ละ ไทย โอ้มักแตงน้อยกินบ่ได้ ป้าไปตำเนาะ ตำกิน มันบ่มี ที่มาไงเนาะ กินบ่ ไปเอาเอาอยู่ผมปะในหิงผมปะ หืม ปลามันใหญ่ลูกปลามันใหญ่ ปลามันใหญ่ โอ้ปิดอ่ะ <laughs> ไปไปล้างไปหาแม่ล้างให้เด้อปะ โอ้โซ่โซ่กล่องไหนดิโซ่กล่องไหนใช้แตงนี่เออกินบ่พอไหมปลาลูกกินบ่ไปอืมมามาจังไดกูเบิด
โอ้ยสวงขนาดพี่น้องเอ้ยโอ้ยกินน้ำเจ๊เหรอล้างก่อนลูกล้างน้ำให้สะอาดก่อนแสบร้ายพี่น้องแสบร้าย
หึ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราเด้อพบกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดี